สวัสดีครับวันนี้ พาทุกท่านมาดูรถขุดสุดหล่อฮะ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ตัวหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี หนึ่งสามห้า บี ครับ นี่ทำงานฮะ ทำงานเอาอ่าเอาดินลงเอาดินลงจากพ่วงก่อนฮะอันนี้เป็นงานถมดินนะฮะ เป็นงานถมดินเราอยู่กันที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับให้ดูบรรยากาศนะฮะ นี่บรรยากาศงานนะครับ ตรงนี้ลงลงรวมๆแล้วเป็นพันพ่วงนะฮะ อันนี้ฝั่งเดียวนะมันมีฝั่งฝั่งฝั่งตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูฮะแต่ตอนนี้ รถขุดสุดหล่อเรามาเอาดินลงอยู่ฝั่งนี้ก่อนนะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะฮะ เผื่อว่างๆตอนเย็นท่านใดเลิกงานแล้ว เพลินๆฮะ นั่งไถโทรศัพท์เพลินๆเปิด Facebook ขึ้นมาเจอ Facebook Live แวะดูกันก่อนได้ฮะ แวะดูแวะชมกันก่อนได้ฮะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะฮะ ต้องสวมวิญญาณพ่อค้าตลาดนัดและชั่วโมงนี้ นะครับ มาดูพระเอกนะฮะ นี่ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ตัวหนึ่งร้อยสามสิบห้า ทำงานจริงหน้างานนะ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะทำงานนี่แบบว่าทำงานแทนสองร้อยได้เลยโอ้สุดๆเลยนะ สุดๆกันไปเลย โอ้ตอนนี้ที่ปทุมนี่เมฆฝนมาแล้ว หมามืดแล้วจะตกไม่ตกไม่รู้ฮะแต่ไม่สนใจฮะตกไม่ตกไม่รู้ ดินมาแล้วก็ลุยกันต่อ นะครับ อ่าสำหรับท่านใดที่เข้ามาดูไลฟ์นี้อยากเข้ามา ทักทายเข้ามาได้นะครับ ทักทายพูดคุยสอบถามได้นะครับอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ อยากรู้อะไรเกี่ยวกับอะไรก็ได้ทุกเรื่องเลยว่ามานะฮะหรืออยากรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวรถนะฮะมาเจาะลึกกันนะฮะ ยินดีนะครับ อ่าหวัดดีแล้วนะฮะหวัดดีทุกท่านนะฮะ หวัดดีครับหวัดดีทุกท่านนะฮะเข้ามาดูนะฮะ เข้ามาแล้วส่งเสียงหน่อยนะฮะทักทายกันได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะนะมีใครเข้ามาแล้วบ้างนะฮะโอ้หวัดดีหวัดดี หวัดดีแม่น้องฟ้านี่มาเลยกดไลค์คนแรกนะฮะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ รัวๆส่งมาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ว่างๆวันหยุดนะฮะสวัสดีนะครับสวัสดีโอ้น่าจะเป็นเพื่อนชาวต่างชาตินะฮะ Hi hello good กุดไม่ถูกเลยนี่กุดอะไรเนี่ย จะ good morning อย่างเดียวเลยนะฮะ นะครับ อ่าตอนนี้ก็จอดรอดินนะตอนนี้ รถดินเพิ่งมานะ ให้ดูมุมนี้สวยๆ รอสักครู่นะเดี๋ยวรอพ่วงพ่วงแม่เข้ามาก่อนนะ เมื่อกี้พ่วงลูกเสร็จไปแล้วนี่พ่วงตัวแม่มาแล้ว นะครับ อ่าสวัสดีทุกท่านนะเข้ามาแล้วอย่าลืมกด กดไลค์กดหัวใจนะฮะ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ครับกดไลค์กดหัวใจก็พอฮะ นะฮะเอาตอนนี้ฝนลงมาแล้วฮะหน้าจอโทรศัพท์เริ่มเปียกแล้วฮะ นะครับ อ่ะมา มาเร็วรถรถรถดิน รถพ่วงดั้มดินลงกันหน่อยแล้วนะมุมนี้นะจากมุมด้านท้ายนะฮะ นะฮะ ต้องส่งสัญญาณกันดีๆได้ระยะแล้วตะโกนเลยฮะ พ่อนะยกปุ๊บล้วงปั๊บ นะ นี่เลย หมดหมดพ่วงเรียบร้อยตีฝาทีตีทีนึงตีทีนึงโอ้โหไม่ดังฮะไม่โดนฮะ อ่ามาโดนตอนจบเบาๆ โอ้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วถ้าถ้าลงหนักนี่คงต้องขอลาลงนะแต่ตอนนี้ยังพอได้อยู่ นะยังพอได้อยู่นะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะเนี่ยแต่ในระยะที่ปลอดภัยนะเราต้องอยู่ใกล้ๆในระยะที่ปลอดภัยนะจะได้เห็นการทำงานที่ชัดเจน ของน้องรองของเรานี่เลย เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ตัวหนึ่งร้อยสามสิบห้า น้ำหนักปฏิบัติการก็สิบสามตันนะเครื่องยนต์ Isuzu หกไม่ใช่หกนะตัวนี้สี่สูบฮะถ้าหกนี่ตัวสองร้อยฮะอันนี้ตัวหนึ่งร้อยสามสิบห้าเป็นเครื่อง Isuzu สี่ บี จี ฮะ Direct Injection เก้าสิบแปดแรงม้าประหยัดสุดอึดสุดทนสุดนะฮะ นี่เลย ขอดูมุมนี้หน่อย อ๋อ มุมนี้นี่ วันนี้รถดินไม่มาแล้ว นะ พอรถดินมันไม่มาเยอะๆนี่มันไม่ค่อยมันเลย ถ้าดูโยกอยู่ทีสองทีรถดินไม่มานี่ต้องขอลาลงก่อนนะฮะวันนี้ถือว่าไลฟ์เล่นๆก่อนนะ เดี๋ยววันหน้าจะมาไลฟ์เอาจริง อ่ะดูซิว่าไง ว่าไง ว่าไง โอเค งานวันนี้ ฝนมาหนักแล้วต้องรีบลาลงก่อนนะโทรศัพท์เปียกแล้วฮะ ยังไงก็สวัสดีทุกท่านนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ แล้วพบกันต่อต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้าสวัสดีพี่บุญส่งครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่บุญส่งนะ มาดูตัวร้อยสามห้าทำงานครับพี่แม่กำลังจะลาลงแล้วฝนมันมาครับพี่ตอนนี้ปทุมฝนลงแล้ว ครับ ไงดูดูเพลินๆต่ออีกสักนิดนึงนะครับพี่บุญส่งเข้ามานี่ต้อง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  ต้องพาดูอีกหน่อยนึงนะนะนะครับ <laughs> ฝนไม่มา ครับนี่เมฆฝนมามืดเลยนะฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้ว ฮะ รถเราก็ลาแล้วฮะ ได้เวลาน่าจะเลิกงานแล้วด้วยห้าโมงกว่า ช่วงนี้หน้างานเลิกเร็วฮะ นะครับยังไงเดี๋ยวรอบหน้าติดตามกันอีกนะครับพี่ นะครับไงขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ